โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนั้นนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม ก็ EP นี้สังเกตว่า skin ผมเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวเอาไปข้างนอกก่อนนะ จะข้ามนั้นนี่ skin ผมเปลี่ยนไปนะ ก็ผมได้ทำการแต่ง skin ใหม่มานะครับผม ก็นะ นี่ ผมว่าก็สวยดีนะ ผมชอบสีขาวอ่ะ สีขาวกับ สีเขียวนะครับ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ติดตรงแขนเราด้วยนะ ผมจะทำเหมือนว่ามันเป็นไฟแต่ว่ามันไม่เป็นไฟให้ผมครับ <laughs> ใช่ มันไม่เป็นไฟ แต่ผมว่ามันก็เหมือนไฟอยู่นะ ไฟสีเขียวนะครับ แบบกำลังจะไหม้แขนเรางี้นะ แบบหมัดไฟนะครับหมัดไฟสีเขียวงี้นะ โอเค EP นี้จะมาทำอะไรอ่ะ EP นี้เราจะมาทำ รองเท้าเราจะพังแล้วทุกคน EP นี้เราจะมาทำฟาร์มZombieเลยครับผม ฟาร์ม spawn Zombie ที่เราไปเคยเจอมาแล้วนะ จากตอนที่เราไปขุดเหมืองตอนนู้นเลยนะครับ EP แรกๆของซีซั่นนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวของเราจะไปเอาที่หมู่บ้านนั้นบ้านของเรานั้นเอานะ เพราะว่าฟาร์มZombieอยู่บ้านนู้นแล้วผมย้ายมาอยู่นี่แต่ว่าผมยังไม่ได้เตรียมของนะครับ ผมเลยคิดว่าไปเอาอยู่บ้านนู้นก็ได้เนาะ ก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ โอเค มาตรงนี้ทีไรแหลกทุกที แต่ก็วันนี้อ่ะลื่นอยู่นะครับ ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองเลยไปนิดนึง แหลกไหมแหลกไหม อ๋อโอเค ปรับตรงนี้ก็ไม่แหลกนะครับ โอเค เหมือนเกมมันจะshader มันจะ bug หน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนแล้วกันนะครับ กลับมาบ้านหลังนี้แล้ว ไม่ได้กลับมานานเลยนะครับ ผมว่ามันก็โล่ง สวยงามดีนะ โอเค นี่ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่โตแล้วนะ แต่มันก็โตนะครับผม อันนี้ก็โตล้อมโตโต๊ะคาไปแล้วล่ะ โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม มี Ender Pearl มีดินนะครับ มีถ่าน โอเค คงจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปในบ้านกันก่อน M R M R เอาเหล็กข้าอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอเค เอาเหล็กมาแปรรูปกันครับ ผมจะเอาน้ำจะเอาบล็อกน้ำไปถังน้ำไป2ถังนะแล้วก็ stone repeater หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันจะใช้ธนูด้วยนะครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราไปเอาธนูแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่รีบครับ EP นี้ยาวๆนะฮะ ต้องเตรียมของไปให้ครบอ่ะ ธนูกากากอินอันเบก1,200อย่างเงี้ยนะ ธนูโอ้ธนูก็ไม่ค่อยมีแล้วทุกคน ผมไม่ได้มาฟาร์มไปแหละไม่ได้มาฟาร์มนะคือไม่ได้มาฟาร์มเลย นะครับ เดี๋ยวบอกว่าผมจะมาฟาร์มอยู่ นะ อ๋อฝนตกอีกแล้ว ทำ เนี่ยเราจะทำอันนี้ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่า ธนู enchant เนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองกัน ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค นี่ได้ dispenser นะครับนี่ ฝนตกหนักเลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรา เก็บที่เดิมคืนนะเพื่อจะไม่ได้ ให้มันรกบ้านรกกล่องเราเกินไปนะครับ โอเค แล้วเราจะทำอะไรต่อดี ใช่ ต้องเอา redstone นะครับ จริงๆก็ไม่ต้องหรอก redstone อ่ะ เอากระจกไปครับใช่ต้องเอากระจกไป แล้วก็ torch ใช่เราต้องมี torch นะครับ ไม่มีเดี๋ยว Efficiency V Fortune 1เอ้าเฮ้ย เฮ้ย ผมจะกดอเมโก เอ้า ชิบหายแล้วครับเดี๋ยว อ๋อใช่อยู่บ้าน โอเค ไม่น่ามีอะไรต้องเตรียมนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ ตกในเกมนะฮะ ตอนในเกมหนักมากเลยครับผมในชีวิตจริงนี่ไม่ตกเลยนะฮะผมก็ไม่ค่อยอยากให้ตกเท่าไหร่หรอก นะ โอเค อะไรน้องหมาเราใช่ไหม หมาให้มันตกใจนะว่าหมาโครงกระดูกนะครับ ก็อาจจะได้เปลี่ยน EP ก็ได้นะถ้าเจอม้าโครงกระดูกเนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีถ่าน ใช่มีถ่านตรงนี้โอเค เนื้อนี่ที่ผมเผาไว้ตั้งแต่ EP แรกๆนู้นนะครับผมไม่ได้มาเอานะ โอเค มันไปทางไหนเนาะ ผมเคยทำทางไอ้ขึ้นไปแล้วล่ะแต่ผมจำไม่ได้ว่า เข้ามาในเมืองตรงเนี้ยเราจะไปทางไหนต่อนะครับ งงครับงง ใช่ฮะผมงงมาก ผมนี่งงจิมๆเลย ทางไหนต่อวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมวันนั้นมาเรามาเจอง่ายจังเลยวะ อ๋อทางนี้หรือเปล่า ใช่ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ที่เราเจอเพชรอะมันไม่ใช่ครับ นะ เดี๋ยวขอตัดไปแป๊บนึงโอเคทุกคน ก็ผมลืมว่าผมเคยทำทางนี้ไว้นะแล้วผมก็ไปหาในเมืองหาไม่เจอครับผมลืม ผมก็เลยใช่เราผมนึกออกว่าผมเคยทำไว้นะ ก็เลยมาขุดตรงนี้เอานะครับผมเพราะว่า มันจะเชื่อมไปถึงไอ้ตรงอันนั้นเลยพอดีนะ นี่ไง ถึงเรียบร้อยครับผม spawn Zombie แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยแล้วกันนะครับ ที่เราได้ power V นะ บอกเลยขุดเร็วกว่านี้นะ อันนี้มันเป็น cobblestone ไง มันเลยขุดช้าหน่อย นะครับ โอเค ก็วันนี้เวลาพูดอาจจะมีเสียงตันบ้าง เสียงขึ้นจมูกบ้างนะครับผม ก็ผม เป็นหวัดนะอยู่นะครับ ก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ช่วงนี้ก็โควิดมันก็เริ่มกลับมาระบาดรอบ2นะครับผม ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศก็หนาวนะ แต่ก็เห็นหลายคนก็บ่นว่าร้อนอยู่นะครับ แต่บ้านผมเนี่ยมันอยู่ต่างจังหวัดไง มันก็เลย หนาวๆหน่อยนะครับ ซอมบี้จะเกิดมาตีเราไหมเนี่ย เราไม่ได้ปักไฟนะครับ โอเค ขอปักไฟหน่อยนะครับ มันมืดนะครับ เดี๋ยว เผื่อ monster มา กัดเราด้วยนะครับ stick ตรงนี้ torch ตรงนี้ โอเค วาง วาง โอเค ขุด ขุด เอาไว้ถูก spawner นะครับ นี่ใช้ silk touch ขุดแล้วไม่ได้นะครับผม ขุดแล้วแตกเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอนับบล็อกก่อนนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า เอาลงมาทางไหนดี ทางนู้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรา กบก่อนแล้วกัน กบตรงนี้ วาง แป๊บนึงนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค ไหลมาตรงนี้ ปึ๊บตรง9พอดี โอเค ขุดลงไปอีก2บล็อกครับผม ไม่สิ อีกบล็อกเดียวหรือ2บล็อกครับ อีก บล็อกเดียวพอครับ ข้างบนฝนยังไม่หยุดตกเลยนะทุกคน ดูสิ ฝนข้างบนยังไม่หยุดตกเลยนะครับ นะ ตรงนี้ กลบไว้นะครับ สปอนเนอร์มันมาอยู่ในจุดที่แบบเราทำยากเลยอะ นะ สปอนทีก็สปอนให้เราดีหน่อยก็ไม่ได้นะครับไม่ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราอยู่แล้วนะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะ จริงเราไม่ต้องเอา ดิเพนเซอร์มาก็ได้นี่ เอามาทำไมวะ กดตรงนี้ กดลงตรงบล็อกที่9ไป2นะครับ โอเคเดี๋ยว ไปเอาน้ำมาวางกันก่อนนะครับผม วาง ให้มาเป็นน้ำ infinity นะครับ โอเคนี่ ซอมบี้เดี๋ยวสมมุติว่าเราเป็นซอมบี้นะครับมาเกิดมาตรงนี้อ๋อ แล้วมันก็จะเดินไปไหลลงน้ำตรงนี้นะครับผม แล้วมันก็จะลงไป ห้องเชือดต่อนะครับ นี่เรียกว่าห้องเชือดเลยทีเดียว โอ้ไม่ ขุดลงมาอีก3บล็อกดีกว่านะครับ หรือว่า2บล็อกดีเพราะว่า2บล็อกอะมันจะ ดีกว่านะ เผื่อ3บล็อกอะซอมบี้มัน จับสัมผัสละ คือซอมบี้มันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วมันก็จะมาตามน้ำนะครับ ใช่ ปึ๊บ วางน้ำตรงนี้ จะไหลไปถึงไหนถึงนี้ใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวขอขุดไปห้องกว้างๆครับ แป๊บนึงนะ คิดไม่ออกตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ทุกคนเสียงอะไรอ่ะ นี่เห็นเขาว่ามันจะมีไอ้ monster ในถ้ำใช่ไหมครับไอ้ตัวที่มันส่งเสียงนี่แหละ ผมไม่รู้นะว่าคือตัวอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะ ปึ๊บปึ๊บขุดตรงนี้ออก ปิดตรงนี้โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอา กบไปเลยแล้วกัน นะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ผมอยากได้ห้องกว้างๆเลยนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เดี๋ยวคูณให้เท่ากันก่อน อีก 4 บล็อก ปึ๊บ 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 อีกบล็อกไหมทุกคน เพราะอีก เอาอีกเนาะ จะได้กว้างๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยว โอเค โอเคครับ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำนี้ต่อก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะ เกินเลยไปนะ วางน้ำตรงนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่าผมจะวางแบบผิดหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ใช่ ระวังน้ำผิด คือตรงนี้อาจจะได้พอดีนะ ไหลลง ไหลลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเราตีซอมบี้เราก็จะตีตรงนี้อ่ะ นี่มีเหล็กไหมโอเค มีเหล็กพอดีนะครับเราต้องใช้เหล็กด้วยนะ ปึ๊บอ่ะฮะ ลงมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมทุกคน ลงมาตรงนี้ โอเค เราจะตีซอมบี้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ากล่องเราต้องวางตรงนี้ โอเค เผาช้ามากเลย ทำกล่องก่อนแล้วก็ได้นะครับ เอาทำมา3กล่องเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร นะ ปักไฟนิดนึง เพื่อความสว่างนะครับ การทำคลิปแล้วการมองเห็นของผมด้วย นะครับ โอ้23 นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะครับ โอเค ไม่ได้หรอ โอเควางก่อน ปึ๊บวาง วาง วางเอา โอเค แล้วก็เอากระจกวางนะครับ วางตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาวางผิดแบบ เราจะวางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ นี่ แล้วมีกระจกเนี่ยกล่องมันจะเปิดได้นะครับ แล้วเราก็เอา จะทำเป็น อันนี้สลับนะครับ Stone Brick Slab หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เปิดไม่ได้อีก อ๋อ โอเค โอเค พี่เนี่ยจะเบื่อๆนะครับ พอดี เป็นหวัดแล้วสมองตันด้วยนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไม่ได้หรอฝั่งนี้ โอ้25 นาที 26 นาทีแล้ว ทำไมเราอัดคลิปนานจังเลยเดี๋ยวนี้ เพลินนะครับ เพลิน เล่นเพลินไปไหน โอเค นี่นะครับ อ้าว อ้าว ชิต โอ้ เป็นไรอ่ะ เป็นไรปะเราอ่ะ อ่ะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไปก่อน โอ้ แสงถึงมาข้างล่างกันนะ ซอมบี้มายัง นี่มันก็จะหล่นมาอย่างนี้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ